ดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน โอ้ย
เขาจ้ำยากนะ
ยำขนมจีนพี่น้อง ยำอันข้าวปุ้น สบายดีป้าลุงเบิดทุกผู้ทุกคน เอื้อยอ้าย แม่ป้าน้าอา FC ทุกท่าน อยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องน้องพายุ ตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย ยำข้าวปุ้นพี่น้อง ใส่กะหล่ำ โอ้ พากันหยังหยัง พี่มาหอยวางพี่ มันตำเตียง
บ่ตัก บ่ตัก บ่ตัก
แหม มันเผ็ด มันเผ็ด มันเผ็ดลูก มันเผ็ด
เอาให้กินลองเบิ่งจักเส้นสองเส้น
มันบ่กินเส้น มันมากินน้ำมัน
เอากินโลด ข้าวกะเจ้าก็บ่ทันได้กินซ้ำ วุ่นวาย วุ่นวายสหายเนี่ย บ่เยอะ โอ้ สุด
ตำให้ก็บ่กิน
ว่าย ตำให้นะ บ่ได้กินเด้อ คันบ่มีหมากพริกนะ นำนำ ยำยำ ตำให้แม่นเพิ่นสิกิน พี่น้องเอ้ย ผู้หนังสั้นหัวเข่าคักแน่ นั่น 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 แม่บอกแล้ว
แกงปึ้งเลย
พอยังวะ
พอลูก พอ บ่ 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 พอ พี่หอยวางพี่เฮาก็โอนได้เด้ คันหอยวางตำ เอาสิ้นหลอดให้ลูกนะ ป้อนเขา เออ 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 สมัครน้ำ พูดว่าอีหลีได้อยู่นะ อ้อ พอนะก็ดิ เออ ใส่จอกค่ะเด้ นั่น เอาน้ำอ้ายนะ ให้น้องนะ
พอจะกิน
ข้าวปุ้นซื้อมาว่านใน 2 โล กินเมื่อคืนประมาณโลหนึ่ง โลปลายพู้นนะคุณ อันนี้ก็มันน้อยหนึ่ง ประมาณ 5 ขีดนี่ บ่ฮอดโล
กินแล้วกินได้อยู่
วุ่นวาย
หมดแล้วลูก หมดแล้ว
โอ้ ยำข้าวปุ้น นึ่งข้าวยังบ่ทันได้อันนั้น ถ้าก็ขึ้นอาย มาข้าวบ่ได้หลาย มื้อนี้เอาไปตาฝนสิตกพี่น้องเอ้ย เอาบ่มีลม เมื่อวานพอมีลมแหน่เด้อวาน วานนี่จูด มื้อนี้บ่ได้จูด มื้อนี้วันศีลเฮา มื้อหยุดเฮา ก็เลยบ่ได้จูด บ่ได้เฮ็ดหยังเลยมื้อนี้นะ นี่เป็นมื้อหยุดมื้อนี้ โอ้ กินข้าวก็สิได้ปิ้งปลาทูแล้วมื้อนี้
พักผ่อนบ่
มื้อพักผ่อน
พักผ่อนราชการ
คือตาเพิ่นสิตกเพิ่นจักสิตกบ่ตก FC ก็ถามมาหาแม่ต้าแม่ต้าไปไสคือเพิ่นลงคลิปแต่หึงแม่ต้าไปเฝ้ายายยายไปหักษา น้ำพ่อใหญ่พายผู้แหละ
เอาบ่ว่าง
มันยามเพิ่นมาผู้แหละ เพิ่นก็บ่มีเวลาว่างว่าซะจ้ะ เยอะแซ่บบ่ลูก สบายดีพี่น้อง ยังเต็มแข็งเดี๋ยวมา ป้อนเขาก่อน
เหมือนเนาะ
นี่เด้อ นี่ทาง
กินข้าวได้บักหลาท่านกินข้าว No No เอามาแต่ใส่โนโนในนี่
อืม พอ พอมันถือแล้ว
อับอับอับ ยำยำยำ ห่อนเอาพี่น้อยห่อน ว่านลมงุนงุนงุนมื้อนี้บ่มีลมเลย เอาเลยลูก ใบใหม่จนบ่ติง โอ้ยอยากจับ
โอ้ยไปตอนเดียวจับ กินเดียวกับปุบไป อืม น่ะ น่ะ
แซ่บบ่ กินบ่เด้อ บ่พอกินบ่ บางลูกให้แม่กินให้กินแม่จักคำ เห็ดยังไม่ได้กินมีแต่ซีมซื่อๆ ให้มันเบิดเด้อ โอ้ย สามฟ้ามือจะไปหยัดใส่ถือโลในเดียว ห่อไรจะซื้อน้ำแข็งมา
นั่นแหละมาเอาแต่ก่อนนะ
กระติกไว้ 10,000 กีบก็ได้ตั้งแต่กระติก เนี่ยมันโยหยอกหยอกใส่ปลาลูกใส่ลูก no เปียกเปียกใส่
มันบ่ออกมันบ่ออก
ต้องเอากันว่า
เอ้ย บ่ได้กินดอก
เนี่ยกำลังเครื่อง
อย่าเล่นลูกอย่าเล่นนะ อย่าเล่น
อายุอ่ะมุนไว้พี่น้อง
No อย่าเล่น เบิ้ง
สิได้ไปอาบน้ำให้เหรอ
เบิ้ง อืม โอ้ย
กินบ่โดนนะ เลือไปหลายๆ
อ่า
เผ็ดไอ้ลูก
อ่าพ่อผม
บอก เจ๊พ่อไป สไลด์ พูดสไลด์อยากนอน
ใจให้นะใจให้นะ
เอาก้อนหนึ่งให้ลูกเอาก้อนหนึ่ง
ใจให้นะ จำหน่อยนะ
บริกินข้าวแต่เช้าโอ้ น้องโตอยากเล่น ไปบ่งมาข่าวด้วยครับ ไม่ชุกแล้วจ้ะ สวยเป็นอยู่ ทำมันยังไง เอาไปกระดานปีนปากมันเด้อ
เอ๊ะบ่กินไหน
เป็นอยู่ปีนปากมันนะ
ถอกทิมถอกทิมถอกทิม
กินยังก็บอกเป็นกินดอกพี่น้องเอ้ย จะได้กระตดออกแล้วฮะ เบิ่งแน่ป่าลุงลายตาบ่นี่ลูก นี่
มันละหมกพริก
แล้วให้พ่อไปอาบน้ำฮะ อาบน้ำจะมานอน
หืม
พอแล้วลูกพอแล้ว โอเคโอ้ตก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  เห็นเป็นปจิไปหากระติก ฮะเอา จิไปเอา ป้าเบิ่งเนี่ยฮะ
สูงใช่
เฮ้ยกระติกได้เฮ้ยอย่าให้ลูกไปจกได้ เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไว้เอา เสีย
ไปลูก
เอาใส่ให้ลูกนะใส่อันอาแต่ก็นะใส่ให้นะ นี่
อันนี้นะ
โอเคพี่น้อง เฮาสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้อง เอาพายุนอนก่อน ให้พวกเอาผลไปอาบน้ำแล้วสินอน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงหมดทุกผู้ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องพายุเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี